สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ก็วันนี้ตีก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมุ่งหน้าไปสู่ที่ปราสาทหิน เขาพนมรุ้งนะคะ ก็ ปราสาทหินเขาพนมรุ้งนี่ก็ได้ยินข่าวเพิ่นว่าเท่าที่สอบถามนะคะพี่ๆอยู่แถวนี้เพื่อนก็บอกว่าปราสาท หินเขาพนมรุ้งเป็นปราสาทเก่าแก่ที่มีอายุประมาณสัก1,000 ปีนะคะ ที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงที่ ภูเขาไฟที่ มอดดับไปแล้วค่ะได้หลายแสนปีแล้วนะคะก็ได้ข้อมูลมาอย่างนี้นะคะก็นี่ค่ะกำลังมุ่งหน้าไปสู่เขาพนมรุ้งกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆก็ชมบรรยากาศนำถนนหนทางข้างทางด้วยนะคะตอนนี้ตียังอยู่ที่หน้าสโมสรหรือว่าหน้าสนาม ฟุตบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าขึ้นสู่เขาพนมรุ้งกันค่ะก็ยังอีกระยะทางอยู่ประมาณ66กิโลนะคะแต่ว่าระหว่าง66กิโลนี้ถ้าไม่หลงก็น่าจะถ้าหลงก็จะ เลยไปอยู่ประมาณ 70-80 กิโลนะคะถ้าไม่หลงนะคะถ้าหลงก็ประมาณ66กิโลก็ถึงนะคะ ประมาณนี้นะคะเพราะว่าขับรถไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะถ้าเป็นรถใหญ่ยังจะ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ก็ประมาณชั่วโมง20 นาทีนะคะประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่หลงก็น่าจะถึงนะคะถ้าหลงก็คงจะ เลยไปอีก <laughs> นานเลยค่ะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงวันนะคะเที่ยงวันหรือว่า12 โมงนะคะ ก็น่าจะถึงปราสาทหินเขาพนมรุ้งก็ประมาณสักบ่ายกว่าๆหรือบ่าย 2นะคะประมาณนี้ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ไปเลยนะคะเพราะว่าผ่านตอนนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะคะเติมน้ำมันก่อน เผื่อข้างหน้าอาจจะไม่มีปั๊มน้ำมันนะคะต้องให้เต็มถังไว้นะคะ การเดินทางเน้นที่ น้ำมันรถนะคะน้ำมันรถนะคะพี่ๆเพื่อนๆต้องเต็มถังไว้นะหรือว่าสำรองไว้เลยนะคะเพราะว่าการเดินทางเราข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับอะไรนะคะจะ มีปั๊มน้ำมันให้เราเติมไหมคะนะคะ ต้องคิดถึงตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นจะได้กินข้าวลิงอยู่ในป่าแน่นอนเลยนะคะ จะจูงรถกลับก็ไม่ได้นะคะ ตีเคยแล้วนะคะตีเคยแล้วแต่ว่าดีแต่ว่าน้ำมันหมดอยู่กลางหมู่บ้านนะคะเดินประมาณสักกิโลกว่านะคะ <laughs> จูงรถประมาณกิโลกว่านะคะได้ก็เลยเติมน้ำมันได้ก็มีพี่ๆมีพี่ๆคนไทยที่เพื่อนขับรถ ผ่านมาเพื่อนเห็นเพื่อนก็ถามเนาะเพื่อนก็เลยไปซื้อน้ำมันใส่ขวดให้นะคะน้ำมันใส่ขวดแล้วก็มาเติมรถให้ก็ขอบพระคุณ พี่คนนั้นด้วยนะคะที่ มีน้ำใจมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ประตูเพิ่นเรียกประตูโขงหรือเปล่านะคะ อันนี้ตีก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเพิ่นเรียกว่าประตูอะไรนะคะ นะคะอันนี้จะเป็นถนนนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นถนนเนี่ย ถนนตรงนี้จะ1 2 3 4นะคะ3เลน4เลนกับเลน ข้างถนนนะคะ รวมทั้งหมดก็เป็น6เลนนะคะ แต่ละที่จะมีป้ายบอกทางไปเรื่อยๆนะคะ แต่ขนาดนั้นตียังหลงเลยนะคะแต่ขนาดนั้นตียังหลงตีไปหลงอยู่ในตัวเมืองนะคะ อันนี้ก็เราก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็นะคะ มีเสาไฟอะไรอยู่แต่ละที่นะคะ ถนนแต่ละที่แต่ละจุดอยู่ที่ บุรีรัมย์นะคะเท่าที่ตีขับรถผ่านมานะคะ ในตัวเมืองนะคะในตัวเมืองจะเป็น2เลนแล้วก็เป็น6เลนนะคะ ในตัวเมืองแต่ละ อันนี้ มีป้ายบอกว่าเลี้ยวซ้ายไป กาฬสินธุ์นะคะเลี้ยวขวาไป นครราชสีมาตรงไปนี่ปะโชคไซหรือเปล่านะคะ ตีก็อ่านออกบ้างอ่านไม่ออกบ้างนะคะ บรรยากาศนะคะอันนี้เกาะกลางถนนก็มีต้นไม้ประดับประดาเหมือนเดิมแต่ละที่แต่ละจุดความเจริญไม่แตกต่างกันเลยนะคะ แต่ละที่นะคะ จะมีป้ายบอกทางเป็นจุดเป็นจุดไปเลยนะคะ อันนี้ก็ทำถนนเพิ่นน่าจะทำเสร็จใหม่ๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างทาง ยังทำ ดินเห็นในกองอยู่นะคะก็นี่แหละค่ะก็ถนนนี้ก็กำลังเนี่ยค่ะ เป็น ทางที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะทางถนนหนทางทำเสร็จใหม่ๆนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กลับบ้านก็กลับซะนะคะ ทุกคนนะคะ ใครกลับมาแล้วก็อย่าหลงทางนะคะ เพราะว่าถนนอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะเท่าที่ตี ขับรถผ่านมานะคะ ขับรถผ่านมา เห็นมีการก่อสร้างปรับปรุงแล้วก็ขยายทางออกหลายที่หลายจุดมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะทางที่ จะเข้าตัวเมืองนะคะ ทางเข้าตัวเมืองจาก อะไรนะอำเภอคูเมืองนี่แหละ ถ้าตีจำไม่ผิดนะคะอำเภอคูเมืองหรือว่าอำเภอเมืองนี่แหละ เป็นอำเภอที่กำลังมีการขยายทางนะคะ ขยายทางนะคะ ขยายทาง เป็นระยะยาวมากๆเลยนะคะ ถ้าใครกลับมาแล้วนี่ค่ะ ถ้าใครกลับมาแล้วตีบอกได้เลยว่า หลงทางแน่ๆนะคะ หลงทางแน่ๆนะคะ อันนี้จะเป็นทางบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศทางขึ้น หรือว่าทางไป เขาพนมรุ้งนะคะ ตรงนี้นะคะ คือแยกออกมาจากทางใหญ่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นทางซอยเข้าหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นเขาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มุ่งหน้าขึ้นสู่เขาพนมรุ้งนะคะ ก่อนจะมาถึงทางนี้ตีก็ขับรถเดินไปประมาณสัก 6-7 กิโลนะคะ 6-7 กิโล เพราะว่าเพิ่นทำทางใหม่ทีนี้เพิ่นเอาป้ายออกนะคะ เอาป้ายออกตีไม่เห็นป้ายนะคะ ตีไม่เห็นป้าย ตีไม่เห็นป้ายตีก็เลย ขับรถเลยไปก็เลยไปถามเพิ่นนะคะ ถามเพิ่น แต่ว่าคนที่นี่เพิ่นพูด ให้ตีพูดตรงๆ ตีฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เพิ่นเว้าเพิ่นแบบ เพิ่นพูดแบบยังไงอะ ตีไม่ช่างจะพูดแบบ เป็นคนละภาษากับเราเลยอะค่ะคล้ายๆแต่ว่าบางคำก็เข้าใจบางคำก็ไม่เข้าใจตีฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะตีฟังไม่เข้าใจเลยนะคะแต่ว่าเข้าใจแต่ตรงเพื่อนก็ บางคนก็พูดไทยบางคนก็พูดคล้ายๆเหมือนภาษาเขมรเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ แต่ตีก็ ฟัง เดาๆเอาละค่ะแล้วก็เพื่อนก็แนะนำมานะคะเพื่อนก็แนะนำมาบางคนก็พูดไทยบางคนก็พูดเหมือนภาษาเขมรนะคะตีก็ไม่เคยได้ยินหรอกนะคะภาษาเขมรเพื่อนพูดกันยังไงนะคะ นั่นแหละค่ะตีฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะคะ ตีก็เดาๆเอาเพื่อนก็แนะนำมาเพื่อนก็ชี้ก็บอกอย่างนี้นะคะแล้วก็ขับ รถกลับคืนมานะคะทั้งที่หลงไปแล้วก็กลับมานี่ก็ประมาณรวมกันก็14กิโลนะคะไป เลยไปประมาณ7กิโลค่ะกว่าจะเห็นทางนี้ค่ะ นะคะเพราะว่าเพื่อนทำทางใหม่ใช่ไหมแล้วเพื่อนเอาป้ายออกทีนี้ทีก็ไม่เห็นป้ายนะก็เลยขับเลยไปนะคะ นะคะอันนี้จะเป็นทาง ถึงทางขึ้นเลยนะคะอันนี้ทางขึ้นเขาเลยนะคะนะคะ มีป้ายบอกเรียบร้อยนะคะมีป้ายบอกแบบนี้เลยนะคะ นี้เราก็เริ่มขึ้นเขา ปราสาทหินพนมรุ้งมุ่งหน้าขึ้นไปกันเลยนะคะ จะมีลายขีดเป็นจุดเป็นจุดอย่างนี้นะคะบอกได้เลยว่าถนนนี้จะคดเลี้ยวนะคะถนนจะคดเลี้ยวแล้วก็เต็มไปด้วยธรรมชาติอากาศดีดีนะคะอากาศดีมากเลยนะคะมาถึงที่นี่นะคะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสมากๆสีฟ้าครามสวยจังเลยนะคะ แต่ว่าถนนจะชันนิดนึงนะคะถนนจะลาดชันนิดนึง แล้วก็คดเลี้ยวนะคะทุกคนก็ระมัดระวังนะคะใครที่มาเที่ยวนะคะเวลาขึ้นเขาลงเขานะคะ เต็มที่หน้าฝนนะคะหน้าฝนถ้าเราเจอฝนนะคะถนนจะลื่นนิดนึงนะคะ ก็พากันขับรถก็ระมัดระวังนะคะ เขียนป้ายบอก7กิโลนะคะ7กิโลอะไรเนาะ ทางข้างหน้าจะเป็นทางคดเลี้ยวนะคะมีป้ายบอกเลย เป็นระยะระยะนะคะ ก็สู่ก็ชมบรรยากาศกันไปถนนสองข้างทางนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บรรยากาศนะคะทางขึ้นเขาอย่างเดียวนะคะไม่ได้ลงนะคะ ขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนเขียนบอกว่าอะไรนะ มี บอกว่าให้ เขียนมาโอ้ตีก็อ่านไม่รู้เรื่องหรอกนะคะอ่านได้บ้างอ่านไม่ได้บ้างนะคะกว่าจะได้แต่ละตัวนะคะ นี่สีแดงๆเพื่อนเขียนเพื่อนคือความหมายอะไรคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนี่ค่ะที่เพื่อนทำพื้นถนนสีแดงๆเนี่ยค่ะ คือเพื่อนให้ไม่ให้รถลื่นหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะ เนี่ยค่ะถนนสีแดงๆหรือว่าเป็นทางอันตรายหรือเปล่าคะ ตีก็งงๆอยู่นะตีเห็นหลายจุดอยู่นะคะที่ถ้าเป็นทางสีแดงๆโดยเฉพาะทางขึ้นเขานะคะ โดยเฉพาะทางขึ้นเขานี่จะเป็นเนี่ยค่ะเป็นถนนพื้นสีแดงอยู่คนละฟากอย่างเงี้ยค่ะ แต่ฟากนั้นจะเป็นทางลงใช่ไหมคะ ฟากนี้จะเป็นทางลงทางนี้จะเป็นทางขึ้นนะคะขึ้นจะเห็นทางลงนะคะ กันลื่นหรือเปล่าคะ นะคะ บรรยากาศดีเลยนะคะ แต่ว่ามีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาด้วยนะคะบางจุดนะคะ เนี่ยค่ะข้างหน้านี้เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาด้วยนะคะจะเจอฝนไหมคะเนี่ยตอนนี้ตีมาถึงที่นี่ก็ประมาณ บ่ายกว่านะคะบ่ายสองแล้วนะคะตีมาถึงบ่ายสองนะคะก็ถือว่า ขับรถเลยไปก็เสียเวลาไป เยอะอยู่นะคะก็กว่าจะมาถึงก็แวะถาม คนนู้นคนนี้กว่าจะมาถึงเนาะก็ต้องเสียเวลามันไม่สู้เท่าที่เรารู้แล้วเรามุ่งหน้ามาเลยนี่ไม่เสียเวลาเยอะนะคะ นี่น่าจะเป็นที่จอดรถนะคะที่จอดรถเนี่ยค่ะ นี่จะเป็นที่จอดรถ อยู่ที่เขาพนมรุ้งนี่จะมีทางเข้าอยู่3จุดนะคะ จุดแรกจะถ้าเป็นประตูหนึ่งเพื่อนว่าทางเข้าจะสวยมากจะหรูหรามากๆแต่ว่าเราต้องเดินไกลนะคะ เดินประมาณ400เมตรนะคะเดินไกลกว่าจะถึงจุดยอดเขา ที่ปราสาทหินนะคะประมาณ400เมตรนะคะ แล้วประตูที่2นี่ตีก็ไม่ได้ถามเพื่อนนะคะว่าประตูที่2รู้แต่ว่าประตูที่3นี้จะ เอารถสามารถเอารถเข้าไปจอดอยู่ข้างหลังได้เลยนะคะข้างหลังปราสาทหินนะคะ ประตูที่3เดี๋ยวเราไปลองไปดูประตูที่3กันนะคะ ว่าเอารถไปจอดอยู่ข้างหลังได้จะ จุดนี้เพื่อนจะว่าจะใช้เกี่ยวกับ ผู้เฒ่าหรือว่าผู้แก่หรือ จะให้ว่ายังไงอะ คนที่มีกำลังน้อยนะคะกำลังน้อยในการเดินเหินไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็คือเราไป จอดจุดที่3ได้แต่ว่าจะขึ้นข้างหลังถ้าใครอยากใครที่ว่ามีกำลังเยอะๆนะคะที่ว่า ขึ้นได้เดินได้ไกลนะคะเราขึ้นประตูหนึ่งดีกว่านะคะเพราะว่าจะมีความหรูหราสวยงามโอ้โหสุดยอดเลยนะคะเพิ่นว่านะคะแต่ตีก็ยังไม่รู้เดี๋ยวตีจะพาไปดูนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะคะ ก็สวนทางกันเยอะเลยนะคะรถนักท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นมาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ที่นี่เพิ่น เราต้องได้ฝากรถนะคะเราต้องได้ฝากรถค่ารถ มอเตอร์ไซค์20 บาทแล้วรถใหญ่50 บาทนะคะแล้วถ้าเป็นคนไทยเนี่ยค่ะคนไทย20 บาท ชาวต่างชาติ100 บาทนะคะ นี่ค่ะคนไทย20นะคะเขียนไว้นะคะลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็เข้าไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ตีมาจุดที่3นะคะตีไม่ได้เข้าข้างหน้านะคะตีขึ้นข้างหลังปราสาทนะคะ บรรยากาศข้างหลังนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเพิ่นให้ไปนั่งหรือเปล่านะคะป่าหญ้านะคะ น่าจะดูแลรักษานะคะ เพราะว่าเห็นเพิ่นตัดหญ้าอยู่แต่ทางขึ้นมาเห็นเพิ่นตัดหญ้าอยู่นะคะ ตัดหญ้าทำความสะอาดอยู่ ค่ะอันนี้จะเป็นที่จอดรถจุดที่3นะคะ มอเตอร์ไซค์ตีเสีย20 บาทนะคะ ที่นี่ไม่เสียค่าจอดรถนะคะไม่แต่ว่าห้องน้ำฟรีนะคะ มาถึงจุดนี้ตีก็ มาถึงจุดมุ่งหมายแล้วคลิปนี้ตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเลาะที่ปราสาทหินนะคะ